สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่องต้นขุนรีวิวพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมีพระซีเดิมๆมาแกะให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ รุ่นเจ้าสัวเงินล้านนะครับ ของหลวงปู่แหวนนะครับ ทยาลุโกนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นซีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูกันนะครับ นี่นะครับ พระผงปิดตารุ่นเจ้าสัวเงินล้านนะครับ นี่นะครับ โรยแบงค์เสียนะครับ เนื้อใบลานนะครับ มีตะกรุดทองแดงสามดอกนะครับ ด้านหลังนะครับ หมายเลขโค้ดครับ สี่เจ็ดห้า นะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับ ครับตะกรุดทองแดงนะครับ อันนี้เป็นแบงค์เสกนะครับ นี่นะครับ เงินล้านนะครับ นี่ครับ สี่เจ็ดห้า นะครับ วัดป่าหนอง นกกดนะครับ นี่ครับ หลวงปู่แหวนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพระปิดตารุ่นเจ้าสัวเงินล้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ